เห็นหรือยัง โดนหรือยังคำสาป คำสาปในประเทศไทยเนี่ยโดนคำสาปของนครวัดนะ โดนคำสาปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไงบ้าง สมัยก่อนประเทศไทยเคยเจอไหม ที่น้ำท่วมสักขนาดนี้ น้ำป่าไหลหลากสักขนาดนี้ เคยเจอไหมเขาบอกแล้วบอกลงนาท่านทั้งหลายแล้ว ระวังนะจะทำลายของศักดิ์สิทธิ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่นครวัดอยู่ที่ปราสาทของเขาต่างๆเนี่ย ลุกลานแผ่นดินของเขาเนี่ยมันจะโดนคำสาป บรรพบุรุษของกัมพูชาเนี่ยเขาเขียนไว้ในฝาผนังอะ ถ้าใครตัวไหนใครอีหน้าไหน ถ้าโดนทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ทางนี้ ถ้ากล้าลุกลามกล้าทำลายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้คือโดนแน่
โอ้โห ออกมาสมน้ำหน้าไทยแต่น้ำไหลเข้าตัวเองนะครับ ตอนนี้จะบอกให้ ลองป้าไปดูนะแผ่นดินเขมร จมบาดาลไปแล้วจะบอกให้ แล้ว มันจะแตกต่างจากประเทศไทยอย่างนึงนะคือ น้ำ ที่เขมรเนี่ยน้ำขังจะกลายเป็นน้ำเน่า ไร้การระบาย ท่วมตอนนี้ท่วมหนักดูนะ เจ๊ป้าเดี๋ยวจะให้เจ๊ป้าดูทุกจุดทุกที่เลยที่เขมรเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพเนี่ยผมจะขึ้นให้ดูเลย ลองมาดู นะ นี่แหละเขาเรียกว่าบาปกรรมตามสนองพยายามเยาะเย้ยเย้ยหยันไทย
អាណិត បងប្អូន អើយនៅពេលដែល ឃើញ បងប្អូន ប្រជាជន
ฟังประเทศไทยเนี่ย ในเรื่องของน้ำใจเขามัน
ថៃគាត់មាន បញ្ហា រងគ្រោះ ខ្លាំងហើយក៏ ត្រូវបាន
เหนือกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก ช่วงเวลาแบบนี้เขาช่วยเหลือกันขนาดไหนรู้ป่ะ
ធ្វើដំណើរ ភៀសខ្លួនចេញពីតំបន់ទឹកជំនន់
เนาะ มีทั้งพระเจ้าอยู่หัว
អាណិតអាណិតមែន បងប្អូន ប៉ុន្តែយើង ធ្វើម៉េចបានក៏ មើលឃើញ។
มีทั้งหน่วยงาน รัฐ และมีทั้งภาคเอกชน ที่ ดูแล ราษฎร และประชาชน ให้อยู่ดีมีสุขแม้จะ อยู่ใน อุทกภัยแบบนี้ ก็ไม่ได้ลำบาก ไม่ลำบากอะไร เสร็จปุ๊บน้ำลดมีการเยียวยา ชดเชยเยียวยานี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีประเทศไทยทำและทำมาโดยตลอดแน่นอน ประเทศไทยนี่ แผ่นดินที่กว้างใหญ่มาก มันก็มีตรงไหน ที่ น้ำจะท่วมมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แล้วตรงจุดแต่ละพื้นที่ก็มีการรับมือ เนาะปีไหนปริมาณน้ำเยอะก็ต้องท่วม ท่วมก็คือท่วมท่วมมีการเยียวยามีการช่วยเหลือ ก่อนน้ำจะท่วมนี้ก็มีการเตรียมอพยพข้าวของเรียบร้อย เพราะอะไรนะ เพราะรู้ล่วงหน้าทุกอย่าง นะเป็นธรรมชาติแต่รู้ล่วงหน้าว่าจะท่วมตรงไหนที่ไหนมีการขนข้าวขนของขึ้นที่สูงเรียบร้อย ไม่ได้จมบาดาลเหมือนเขมรแล้วร้องไห้ นะเขมรนะตอนนี้ภัยพิบัติทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้นะ หนักหนาสาหัสแล้วผู้คนเนี่ยอดอยาก ไม่มีใครไปช่วยเหลือเยียวยาต้องเอาชีวิตรอดอ่ะ มันต่างจากประเทศไทยมากนี่ ลองต้องไปดูนะ ไม่แน่อีกไม่ไม่กี่วันในบ้านป้าก็จะจมน้ำเหมือนกัน นะแล้วจะร้องไห้น้ำตาเล็ดมาขอความช่วยเหลือจากไทยอีกนะ น่าจะเรื่องโรงพยาบาลน่าจะเรื่องโรงเรียน เนาะ มาทำร้ายเขาขอความช่วยเหลือเขาเยอะแยะมากมายคนเขมรเป็นแบบนี้ แล้ววันเนี้ย ท่วมไหมประเทศไทยยอมรับตรงนี้ว่าท่วม แต่อย่างที่บอก ประเทศไทยเอง ก็เป็นพื้นที่ลุ่มหลายที่ และหลายๆปีผ่านมานี่ก็มีการเตรียมรับมือมาโดยตลอด แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยจะบอกให้ หลายจุดหลายพื้นที่ทำดีมากๆและ การแก้ไขของเขา ก็ รวดเร็วทันใจไม่ได้เหมือนเขมรต้องจมน้ำต้องอยู่กับน้ำสกปรกนั้นแบบ แรมเดือนอ่ะ พอหลังจากน้ำลด ก็ชดเชยเยียวยาตัวเอง นะหาได้ก็ได้หาไม่ได้ก็อด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเขมร เพราะฉะนั้นถึงทำให้แบบว่าพอน้ำท่วมปุ๊บพากันร้องไห้เสียใจ นะ สะอึกสะอื้น เพราะ มันพึ่งใครไม่ได้ มันต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น คืออดอยากขาดแคลนแน่นอนรู้ตัวแน่นอนว่า หลังจากน้ำลดจะเป็นยังไง เนาะณตอนนี้คนเขมร บริเวณที่น้ำท่วมเดือดร้อนมาก ยายป้าเองยังไม่โดนตอนนี้เดี๋ยวจะโดนในวันข้างหน้าเดี๋ยวจะรู้สึกอย่ามาร้องไห้น้ำตาเล็ดขอความช่วยเหลือจากไทยหน่อยขอข้าวกินหน่อยอย่า นะเพราะเขาจะไม่ให้แม้แต่เม็ดเดียวคนที่มันดูถูกมา ฉาบแช่งแบบนี้ มันจะย้อนกลับไป นะแก่กะโหลกกะลาย้อนกลับไปแน่นอน นะ ไม่รู้จักอะไร เชื่อไหม ถ้าไม่ทะเลาะกันเนี่ย ไทยมีงบประมาณช่วยเหลือเขมรแน่นอนต่อให้ไทยท่วมไงก็แล้วแต่จะต้องหยิบยื่นให้กับเขมร ถ้าเป็นเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ หลายปีที่ผ่านมาไทยก็ท่วมเคยท่วม แต่เขาท่วมแป๊บเดียวเขาก็แก้ไขทุกอย่างเสร็จเสร็จสิ้น เรียบร้อย มีหน่วยงานภาครัฐมีเอกชนเขาไปช่วยเหลือ ในเวลาที่เขาท่วมเขายังมีการยื่นช่วยเหลือพม่าด้วยนะ ช่วยเหลือลาวนี่คือสิ่งประเทศไทยเขาทำนะ ไม่ได้มาสาปแช่งใครไม่ได้มาแบบโอ้สะใจ อันเนี้ยไอ้ป้าเนี่ยยังไม่รู้ชะตากรรมเลย วันหนึ่งได้จะรู้ไอ้ความสะใจเนี่ยมันจะกลายเป็นบาปมหันต์น้ำจะไปท่วมเขมร จะไร้แผ่นดิน เนาะจะไม่มีแผ่นดินอยู่อาศัยอย่าลืมนะเขมรนะที่ลุ่มกว่าไทยนะจะบอกให้
ខាងលិច
แล้วเป็นปลายน้ำนะ
ក្តាត បាទ យើងហួ
อ่า ไทยก็เป็นต้นน้ำ
ស្ពាន តខោណាហួស្ពាន
จบสิ้นฤดูก็เหือดแห้งไป
ឥឡូវនឹងម៉ូតូហើយ ឡានកំពុង តា
นะ ไม่ใช่ปัญหา แต่เขมรจะแก้ไขเข้าไปเถอะ
កក់ រាំងស្ទះ អស់ហើយ
นะ
ព្រោះអីភ្លៀងខ្លាំងពេក
ดูสภาพน้ำก็เน่า
បាទ ចូលជាប់ពីរម៉ោងបងប្អូន ណាភ្លៀងណា
ไม่เน่าได้ไง เอาขยะไปเทใส่
បាទឥឡូវ កំពុង
นี่คือสิ่งที่เขมรทำ
ឡានទូច ឡានធំ ហើយឥឡូវកំពុង
เนาะ มันมีการดูแลรักษาอะไรเลย ระบบการจัดการบริหารน้ำการระบายก็ไม่มี
ឆ្លង បាទហើយ ឆ្លង ហើយ ចំណែកម៉ូតូ យើងអត់ហ៊ានឆ្លងទេ
ก็ หลังจากน้ำลด
ហ៊ានឆ្លងតឡាន ធំធំ បងប្អូនណា
สุขภาพจิตก็ย่ำแย่ สุขภาพกายก็แย่ เพราะอะไร
ឥឡូវកំពុងតែរៀបរយ នៅក្រោយហ្នឹង
รับ โรคนั้นน่ะโรคนะ
កកក់ស្វាញ់
ขยงขยะ
បាទសូមបញ្ជាក់ ដំណឹង ឲ្យបាន ជាមុនហើយ
โรคที่มากับน้ำเต็มไปหมดเลยประเทศไทยนะ
បើសិនជា ភ្លៀង
ถ้าน้ำถ้าจะขุ่นก็ขุ่นจาก
មកបន្ត ទៀតយើងមិនអាចឆ្លងបាន បងប្អូនណា
อ่าดิน นะดินภูเขาอะไรเงี้ยที่มากับน้ำ
ត្រូវត ែ ត្រឡប់ មកក្រោយវិញហើយ
ไม่ได้เกิดจากขยะที่พวกเขาทิ้งเกลื่อนกลาดไม่ใช่นะ
លោឡានកក់ស្វា ញ់អស់ហើយ
เพราะขยะพวกเขาเก็บเป็นที่เป็นทาง มีรถเทศบาลมาเก็บมารักษาทำความสะอาด นะ ยังมีประชาชน ทั่วประเทศอีกหลั่งไหลไปช่วยเหลือพื้นที่ตรงไหน
ខាងលិចកពត បងប្អូន ខាងលិច កពត
แล้วที่สำคัญพื้นที่ ในประเทศไทยที่ไหนท่วมเขารู้จักอยู่แล้วจะท่วมตรงไหนตรงไหน
ចិត្តដល់ក្តារ ហើយបងប្អូន ព្រោះ ឆ្លង ទៅតិចដល់ក្តារ
ไม่ใช่ว่าทั่วทั้งประเทศเหมือนเขมรนะ
នេះនៅ ខាងលិច ក្តារបងប្អូនណាទៀត ដល់ពេល តំបន់ចិត្ត
เนาะ ความรู้องค์ความรู้เหล่านี้มันทาง
អានេះនៅខាងលិចខេត្តកពត បងប្អូនណា
กรมอุตุเนี่ย
ខាងលិច ខេត្តកពត
รู้ครอบหมดเลย
ហើយ យើងមើលទឹក បងប្អូន បាទ។
ฝนตกน้ำไหล นะ พายุเข้ารู้ก่อนล่วงหน้าหมดเลย เพราะฉะนั้นการเตรียมการมันก็ช่วยระดับใหญ่ๆเลยแหละ ให้ลดพ้นจากภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ย ในขณะที่เขมรไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ท่วมก็คือท่วม อดอยากก็คืออดอยาก แล้วก็เป็นอย่างนั้นเสมอมา แล้วก็อย่ามาแช่ง อย่ามา สะใจ เพราะสิ่งเหล่านี้เชื่อไหม ถ้าคุณคิดและทำแบบนั้นต่อประเทศไทย บาปกรรมมันจะย้อนกลับไปทำลายตัวคุณ คุณนั่นแหละจะลำบาก นะ จะเจอวิบากกรรม หลายต่อหลายคนนัก และก็หลายคนเขาก็สอนกันนะครับบอกว่า แต่ว่าทำไมไม่เชื่อ นะ เพราะว่ามันคนที่โดนมาแล้วเขาก็เอามาพูด แต่ยังมาทำ หลายคนร้องห่มร้องไห้ออกมากราบพนมมือ ขอร้อง ขอความเห็นใจจากไทยมั่ง บางคนขอเข้าไทยมั่ง นะ คนที่ กลับไปด่าไทยเนี่ย คลิปวิดีโอก็มาให้ว่อนเน็ตให้เห็น ของจริงทั้งนั้นอ่ะ โดนกันมาทั้งนั้น แต่ทำไมยังมาทำอีก อันนี้แก่มากเลยนะ ยังมาทำ แล้วไม่ลืมหูลืมตาดูตัวเองอ่ะ ชาติตัวเอง มันหนักหนาขนาดไหน ไม่ลืมหูลืมตา เหมือนกับสมน้ำหน้าประเทศที่เขา เฮ้ย ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว เขาสบายๆอยู่แล้ว มาสมหน้าเขา แต่ เจอประเทศตัวเองเนี่ย หนักหนาสาหัส ไม่ไปดู ไม่เป็นแล เพราะอะไรมันช่วยไม่ได้ไง ก็ต้องปล่อยตาม ชะตากรรม ตามโชคชะตา ของผู้ประสบภัยไป อ่ะ ก็รับเอาเลยกัน ฉาบแช่งอะไรไว้ ด่าทออะไรไว้ ก็รับไป คนไทยเขาไม่เอานะ รับไปนะป้านะ อ่า ไปแก้ไขเถอะ หรือไปรับชะตากรรมเถอะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม